สวัสดีครับ วันนี้จะพามาซ่อมเตารีดยี่ห้อ Tefal นะครับ อาการที่คุณลูกค้าเขาแจ้งไว้นะครับ ก็คือ น้ำรั่วนะครับ มีควันออกตรงแท้งน้ำนะครับ อาการประจำของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา test เครื่องดูก่อนนะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้มีควันออกแล้วนะครับ มีควันออกตรงแท้งน้ำนะครับ ตัวนี้คือในส่วนของตัวลูกยางข้างในหม้อต้มมันสึกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแกะดูข้างในเครื่องนะครับ จากนั้นทำการแกะในส่วนของตัวโครงร่างออกจากวงจรก่อนนะครับ มีน็อตทั้งหมด6ตัวนะครับ เป็นเหมือนคราบน้ำเลยนะครับ ภายในเครื่องนะครับ ตรงหม้อต้มตรงนี้มีรอยน้ำรั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกก่อนนะครับ แกะในส่วนของตัวสายนะครับ ไฟที่มาเลี้ยงนะครับ แกะในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับ สายอิเล็กทรวาลก่อนนะครับ สายท่อน้ำนะครับ นำบอร์ดออกก่อนนะครับ น่าจะโดนน้ำนะครับ บอร์ดน่าจะโดนน้ำนะครับ มีคราบน้ำด้วย เดี๋ยวนำไปเป่าให้แห้งก่อนนะครับ นำหม้อต้มนะครับ ออกจาก ตัวโครงนะครับ ตัวโครงด้านข้างนะครับพลาสติกกรอบแตกหมดเลยนะครับ ข้างบนด้วยนะครับ กรอบแตกต้องเปลี่ยนนะครับ ผมจะพาถอดเปลี่ยนในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ ตรงนี้โครงน่าจะแตก กรอบหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เราจะถอดวาล์วก่อนนะครับ สายไขควงครับสอดเข้าไปในรูตรงนี้นะครับ จะทำการหมุนนะครับ นี่ถอดในส่วนของตัววาล์วน้ำออกแล้วนะครับ ผมจะพาถอดในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกจากหม้อต้มนะครับ ใส่ในส่วนของตัวไขควงแบนนะครับ แหย่เข้าไปในรูนะครับรูตรงนี้นะครับ สายครีมจิ้งจกนะครับ สอดเข้าไปในรูนะครับ และดึงถอยหลังนะครับ ดึงในส่วนของตัวท่อยางออกนะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว คลิปล็อกตัวเก่านะครับ หม้อต้มตัวเก่านะครับ จะมีคราบน้ำรั่วตรงนี้นะครับ ตัวหม้อน่าจะรั่วเลยนะครับ เดี๋ยวด้านบนนะครับ ตรงนี้จะมีคราบน้ำรั่วนะครับ ลูกยางน่าจะรั่วนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดหม้อต้มนะครับ ตัวนี้คือหม้อต้มตัวใหม่นะครับ ที่สั่งมาจากบริษัทนะครับ สภาพไม่มีน้ำรั่วนะครับ ผมจะใส่วาล์วน้ำตัวเก่านะครับ เข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ ใส่กาว ล็อกเกลียวก่อนนะครับ สักหยดนะครับ ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ สอดไขควงตรงรูนะครับ ในหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อได้ใส่ในส่วนของตัว X ทวาลเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับ คลิปล็อกนะครับตัวที่เราถอดออกจากวงจรนะครับ สายครีมหนีบนะครับ ตัวนี้คือโครงตัวเก่านะครับ สภาพแตกนะครับ ด้านข้างก็ แตกนะครับ เวลาลูกค้าถ่ายน้ำทิ้งนะครับ น้ำจะรั่วล้นข้างในนะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้คือโครงตัวใหม่นะครับ นี่คือสภาพโครงตัวใหม่นะครับที่ดีนะครับ ตัวนี้จะไม่แตกนะครับด้านบนก็จะไม่แตกนะครับ ผมจะใส่ในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับเข้าไปในโครงตัวใหม่นะครับ ใส่ปั๊มน้ำให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นใส่ในส่วนของตัวบอร์ดนะครับเข้าไปในวงจร ใส่สายนะครับใส่สายเซ็นเซอร์นะครับ2เส้น ใส่ไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์ครับ ใส่สายอิเล็กโทรวาล์วนะครับ ใส่ไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มครับ ใส่สายปั๊มน้ำนะครับ ใส่สายท่อน้ำครับ ที่ตัวอิเล็กโทรวาล์วครับ ใส่สายแพรสายไฟท่อน้ำครับ จัดสายอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นอันเปลี่ยนเสร็จนะครับเดี๋ยวทำการประกอบโครง ร่างนะครับ ชิ้นนี้คือตัวโครงร่างนะครับตัวเก่านะครับ มีคราบน้ำนะครับโครงก็ไม่ค่อยดีนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวใหม่ไปด้วยนะครับ โครงร่างนะครับ ทำการขันน็อตนะครับ6ตัว ใส่ปุ่มด้านข้างนะครับ ใส่ตัวแทงน้ำนะครับเพื่อลองเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับเพื่อลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รอไฟแสดงสถานะหยุดพร้อมใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกดปุ่มจ่ายน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวเรากดปุ่มจ่ายน้ำเลยนะครับ อาการที่โครงแตกละเอียดอย่างนี้ครับลูกค้าน่าจะใช้งานหนักนะครับ สรุปอาการเสียนะครับของเตารีดทีฟาลนะครับอาการน้ำรั่ว ด้านบนนะครับตรงแทงน้ำนะครับ ตัวนี้เปลี่ยน ในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ ด้านบน ลูกยางน่าจะไม่ดีนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมพาเปลี่ยนในส่วนของตัวลูกยางไปมานะครับแต่คนละเครื่องกัน ตัวล่างนะครับ น่าจะรั่วตรงหม้อต้มตรงนี้แล้วนะครับ อะไรตัวที่สองก็คือในส่วนของตัวโครงนะครับ โครงแตกนะครับ โครงแตกเนื่องจากกรอบนะครับโดนความร้อนสูงนะครับ น่าจะใช้งานหนักนะครับ ปีใหม่นี้ท่านใดที่จะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ